สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน YouTube Channel Doctor Jing นะคะ YouTube ที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อ สาม วิธีที่จะทำให้อยู่ร่วมกับคนคิดต่างโดยไม่หนักใจนะคะ เนื่องจากว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่เขาถามเข้ามาว่า อยากให้หมอทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างค่ะซึ่งในปัจจุบันนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีความแตกต่างทางความคิดหลายเรื่องเลยนะคะ อย่างในเดือนมิถุนายนก็เป็นเดือน Pride Month นะคะ หรือว่าเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศ ก็ได้มีเรื่องของกฎหมายที่พยายามมีการผลักดันสมรสเท่าเทียมให้เข้ามาเป็นหนึ่งในกฎหมายว่าคนที่เพศเดียวกันก็สามารถแต่งงานกันได้นะคะ หรือในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันทางด้านการเมืองก็มีอยู่เนืองๆนะคะแล้วก็ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยแต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกัน แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้ค่ะ ซึ่งทีนี้นะคะหมอจะมา present รูปหนึ่งให้ทุกคนดูนะคะ รูปนี้นะคะทุกคนลองมองตรงกลางนะคะ ซึ่งมันเป็นตัววัตถุชิ้นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองจากฝั่งหนึ่งนะคะ เงาของมันเนี่ยจะเป็นรูปตัว C นะคะ แต่ว่าถ้าจะมองอีกด้านหนึ่งนะคะ เงาของมันจะกลายเป็นรูปตัว E ค่ะทุกคน แล้วทีนี้พอถามว่าเงาเป็นรูปอะไรนะคะ คนที่มองว่าเป็นตัว E อาจจะมองว่าคนที่มองว่าเป็นตัว C เนี่ยผิด หรือว่าอีกแบบหนึ่งนะคะ คนที่มองว่าเป็นตัว E อาจจะมองว่าเป็นตัว C ผิด หรือคนที่มองว่าเป็นตัว E อาจจะมองว่าเป็นตัว C ผิด เอ้ย หมอพูดงงไหมเนี่ย คนที่มองว่าเป็นตัว C อาจจะมองว่าเป็นตัว E ผิดนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่ผิดเลยนะคะ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมองจากต่างมุมกันค่ะทุกคน ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าในความจริงหนึ่งอันคือวัตถุก้อนเดียวกันเนี่ย ถ้ามองจากต่างมุมมันสามารถแปลความหมายได้หลายแบบ มันมีความจริงแต่ละด้านที่ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจะทำยังไงให้อยู่กับคนที่คิดต่างกับเราได้นะคะ อันดับแรกคือให้เข้าใจค่ะทุกคน เข้าใจว่าเขาคิดไม่เหมือนเรานะคะ เข้าใจว่าแต่ละคนมีความจริงที่ไม่เหมือนกันนะคะ เข้าใจว่าความคิดเห็นไม่เหมือนกันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องผิดใจกัน หรือเข้าใจว่าคนที่จะอยู่ร่วมกันได้ไม่จำเป็นต้องมีความคิดเห็นที่เหมือนกันนะคะ การทำความเข้าใจเนี่ยจะทำให้เรายอมรับในความแตกต่างแล้วก็เห็นว่าเราเห็นต่างกันได้ เราไม่จำเป็นต้องมีความคิดเห็นเหมือนกันทุกเรื่อง แล้วก็จะทำให้เราอยู่กับคนที่คิดต่างได้ดีขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ คือให้เปิดใจค่ะทุกคนเปิดใจที่จะเรียนรู้ความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ คือเราสามารถรับฟังโดยที่ไม่ต้องทะเลาะกันก็ได้นะคะ บางคนนะคะ พอเริ่มเถียงกันเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะเห็นแต่มุมมองของตัวเองนะคะ แล้วก็จะพยายามที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งมาเชื่อในมุมมองของตนนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบเดียวกัน ทำให้มีการขึ้นเสียง มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรา ลองดูนักโต้วาทีนะคะทุกคนสมัยก่อนหมอชอบดูเวทีโต้วาทีนะคะเคยไปอาจจะแข่งกับเขาด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้ถูกคัดเลือกนะคะก็เลยไม่ได้อยู่ทีมโต้วาทีแต่ว่าหมอชอบคนที่อยู่ในทีมโต้วาทีเพราะว่านักโต้วาทีแต่ละฝ่ายเขาจะพูดถึงเหตุผลที่สนับสนุนกับความเชื่อของฝ่ายเขานะคะโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์มากนะคะคือพูดด้วยความใจเย็นหนักแน่นมั่นคงแล้วก็เชื่อมั่นในความคิดเห็นของตัวเองนะคะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าเราสามารถเปิดใจรับฟังอีกฝ่ายหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องใช้อารมณ์ค่ะแล้วเราก็สามารถพูดถึงเหตุผลของเราได้โดยที่ไม่ต้องโกรธหรือว่าเกลียดหรือว่าใช้คำพูดหยาบคายกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะหมอคิดว่าการฟังเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นถึงแม้สุดท้ายเราจะไม่เห็นด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายรู้สึกว่าเราฟังเขาหรือว่าเวลาที่เราพูดอะไรกับอีกฝ่ายแล้วเขาฟังเราเนี่ยก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นแล้วก็อยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่หนักใจแม้ว่าจะความเห็นไม่เหมือนกันค่ะข้อที่สามนะคะคือการมองมุมใหม่ค่ะทุกคนหมออยากจะสนับสนุนให้ทุกคนได้ลองมามองอีกมุมนึงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะเช่นเราอาจจะมองเห็นเป็นตัว C อยู่นานหลายปีเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ย้ายตำแหน่งมาเราก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเนี้ยสามารถมองเห็นเป็นตัว E ก็ได้นะคะการที่มองมุมใหม่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มองโลกได้กว้างขึ้นนะคะแล้วก็เห็นว่าเรื่องราวเนี่ยสามารถมีหลายด้านแล้วก็รับรู้เรื่องราวต่างๆจากหลากหลายมุมมากขึ้นนะคะซึ่งพอเราได้มองเห็นรอบด้านแล้วเห็นว่าเป็นทั้งตัววัตถุนี้เห็นทั้งเป็นตัว E เห็นทั้งเป็นตัว C สุดท้ายเราอาจจะเปลี่ยนใจไม่เชื่อสิ่งที่เราเคยเชื่ออยู่เดิมหรือว่าเราจะยังหนักแน่นเชื่อสิ่งที่เราเคยเชื่ออยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะอย่างน้อยการที่เราเข้าใจว่าคนอื่นนั้นมีมุมมองของเขาแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องให้อีกฝ่ายมาคิดเหมือนเราเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะเราสามารถอยู่กันบนความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจเขาแล้วก็เข้าใจเราเห็นว่าแต่ละคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันก็สามารถอยู่ร่วมกับคนที่คิดต่างได้อย่างไม่หนักใจค่ะโอเคหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรหรืออยากมีการแชร์ประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองสวัสดีค่ะบ๊ายบายผลักดันสมรสเท่าเทียมออกไปนะคะไม่ใช่ออกไปสิมองจากฝั่งหนึ่งนะคะเงามันของผมอีกฝ่ายฟังเราหรือว่าเราเป็นผู้ฟังที่ดีหรือว่าเอาใหม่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 ข้อที่สามนะคะคือมองมุมใหม่นะคะหมออยากจะให้ทุกคนลองดูว่าแบตจะหมดนะคะเดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตแป๊บนึงมองมุมใหม่ค่ะทุกคนสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายสิอืม